ก็วันนี้จะมาสอนวิธีรับเกมฟรีนะฮะ เป็น gta v ในเอ่อ Epic Game นะในนี้เข้าเข้าเว็บ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Epic นะนะฮะ แล้วก็โหลดเข้าไปก่อน เนี่ยฮะ มาด้านขวามันเขียนว่า download Epic Game นะ เราก็กดเข้าไป นี่แล้วก็กดบันทึกไฟล์ ก็เซฟไว้หน้าจอเราหรือที่ไหนก็ได้นะ เดี๋ยวผม download ก่อน download เสร็จก็ เดี๋ยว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 ติดตั้งนะฮะ ดับเบิลคลิกนี่ไป เครื่องผมลงไว้อยู่แล้วนะ เนี่ย ลงไว้อยู่แล้ว วิธีติดตั้งมันคลิกคลิกคลิกอย่างเดียวไม่ต้องอะไร คลิกอย่างเดียวของผมลงไปแล้วล่ะ ไม่มีอะไร เสร็จแล้วปั๊บเข้าไปในแอปมันไว้เข้าไปในแอป Epic Game นี่นะตัวนี้นะ มันก็จะให้เราลงทะเบียน แบบสมัครเป็น ไอ ดี เกมของค่ายเนี้ย Epic Game อะไรพวกเนี้ย นี่นะฮะ ของผมมันล็อกอินไว้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองออกดู ผมจะสอนวิธีลงทะเบียนแบบง่ายๆ เนี่ย ตอนแรกเราจะมาหน้านี้เลย พอเราล็อกอิน เอ้ย เปิดโปรแกรม Epic Game นะ ที่เราลงไปเมื่อกี้มา คือหน้าเนี้ย ทำง่ายๆสุดๆเลยก็ เนี่ย กดเชื่อมต่อกับ Facebook หรือว่า Google เนี่ย ผมลงทะเบียน Google ไว้นะฮะ เนี่ย พอกดเข้าไป Google มันก็จะเด้งอัตโนมัติเลยเข้าไปลิงก์กับทาง Google Gmail อะไรพวกเนี้ยของเรานะ นะฮะ แล้วก็มันก็จะให้ใส่ชื่อ ให้ใส่ ไอ ดี แค่นั้นแหละ แล้วก็เข้าไปยืนยันตัวตนนะฮะ เนี่ย มันจะส่งอีเมลมาของผมเป็นนี่ อีเมลแรกมันจะเป็นนี่ แบบยืนยันอีเมลก่อนนะ เพื่อเพื่อสมัคร เออ แล้วต่อมาผมก็จะเข้าไปลงทะเบียนปุ๊บ มันก็จะ พอผมจะไปกดรับเกมใช่ไหม มันจะถามแบบไอ้หน้าจอเกม gta อ่ะ เนี่ย เกม gta พอเรายืนยันอีเมลปุ๊บ เรากดเข้าไปใน gta v นะ เนี่ย กดกด โอ้เนี่ยกดตัวเนี้ยปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะว่าให้เราแบบ Active อีกรอบนึงอ่ะคือยืนยันตัวอีกรอบนึง ก็คือไปที่อีเมลอีกแล้วตัวเนี้ย มันก็จะส่งนี่นะรหัสมาอีกรอบนึงอันนี้เราก็ไปกรอกใส่ กรอกเสร็จปุ๊บก็กลับมา กรอกมาเข้าล็อกอินใหม่เลยว่าง่ายๆมันจะมาล็อกให้เราล็อกอินใหม่เลย เออเราก็กด Google อะไรของเราไปนั่นแหละพอเข้ามาปุ๊บเรากด gta v เหมือนเดิม นี่ฮะแล้วก็กดกดเนี่ยปุ่มเขียวๆตรงเนี้ยมันจะเขียนว่าฟรีเนี่ย กดไปเลย แค่เนี้ยมันก็จะ เกมมันก็จะมาอยู่ในในคลังของเราละแล้วเราก็กด download ไปเลย เนี่ยว่าเรา ของผมมันมีของ Steam อยู่นะเนี่ยก็กด download ได้เลยนะตัวนี้เนี่ยเลือกถามว่าจะลงไว้ที่ไหนนะฮะ ก็ download ค่อนข้างนานหน่อยเพราะว่าตอนนี้ คน download เยอะตัวนี้ก็นี่แหละวิธี รับเกมแจกฟรีจากทาง Epic นะ เนี่ยล็อกอินให้ได้ก่อนเถอะเออ รับเกมมันมาเรื่อยๆมันจะมีเกมมาแจกเรื่อยๆโอเคถ้าสงสัยก็ทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปนะครับ ไปแล้ว